สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลรวมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ ตามแต่ชื่อรถเกี่ยวเช่นเดิม เดี๋ยวผมจะมาเล่าตำนานให้ฟังวันนี้ สักครู่นะครับ จะเป็นเรื่องเล่าที่ว่าโอ้โหน่าติดตามมากครับ ตำนานรถเกี่ยว ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น เดี๋ยวมาติดตามครับ รถคันนี้มีประวัติครับมีตำนาน เดี๋ยวหาภาพ หามุมภาพก่อนครับพอดีมันย้อนแสงสักครู่ครับ เปิด ฝั่งนู้นก็สักเดี๋ยวจะไปถ่ายสักด้วย เอาคลิปนี้ก่อน ตอนนี้ก็จะได้มาถ่ายข้าวแล้วครับถ่ายข้าวใส่ของเราคันนี้ ไม่มีสติ๊กเกอร์ไม่มีเบอร์โทร ไม่มีอะไรทั้งนั้น มีแต่เรื่องเล่าขาน ตำนานรถเกี่ยวครับ เฮียฉัตรชัย เมืองสุรินทร์ นี่ มีใครไหมที่ไม่รู้จักเฮียฉัตรชัย ฉัตรชัยการช่างนะครับ ตั้งอยู่ที่ บ้านสำโรงนะครับตำบลเมืองที อำเภอเมืองสุรินทร์ ตำนานคนที่สร้างรถเกี่ยวครับเขาบอกว่า เขาสร้างรถเกี่ยวคนแรกของประเทศไทยนะครับ เฮียฉัตรชัย หรือว่า ชื่อของเขาแต่ก่อนก็คือ เฮียสมศักดิ์นะครับ อยากรู้ครับ มาดูครับฝั่งนี้ครับครับชัดๆ แป๊บหนึ่งนะครับ เฮียสมศักดิ์นะครับใช้ชื่อตอนที่แก ยังเป็นวัยรุ่นนะครับยังเป็นเด็ก บ้านเกิดแกอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ เดี๋ยวบางเลนหรือเปล่า แล้วก็แกก็มามีครอบครัวอยู่นี่ครับ อยู่ที่เมืองสุรินทร์ มีลูกศิษย์มากกว่าร้อยคน ค่ายดังๆในประเทศไทยเรา อย่างเช่น วิชาญการช่าง พรกินรี หรือว่า ศักดิ์สุพรรณอะไรอย่างเงี้ย เป็นลูกศิษย์แกหมดครับ มาอยู่สุรินทร์ก็ใช้ชื่อเป็นเฮียฉัตรชัยนะครับ นี่ สร้างลูกศิษย์คนดังๆเยอะครับ อย่างเช่นคนดังตอนนี้ก็คือน้องสายันนะครับ น้องสายันที่อยู่ บุรีรัมย์นะครับที่สร้างรถเกี่ยวนะครับนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของเฮียเหมือนกันเฮียฉัตรชัย ก็มาได้ความรู้ไปจากนี้ครับ ผมจะมาเล่าขานตำนาน รถคันนี้แกก็สร้างมาประมาณสัก สิบสี่สิบห้าปีแล้วครับ ยังใช้มือโอ้ดี รถคันนี้ตก ตกบ่อมาแล้วนะครับนี่ ตกคลองน้ำมาแล้วจมมิดลำ แกเสียเวลาไปสองวันแกล้างเครื่องล้างอะไร เอากลับมาใช้เหมือนเดิม โอ้สุดยอดไหมครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น หก เอช เค หนึ่งนะครับ พร้อมเทอร์โบ สองร้อยหกสิบแรงม้า ผมพาไปชมเครื่องใกล้ๆครับ หก เอช เค หนึ่งนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกสองตัวใหญ่มาก นี่ถังลมครับ บอดี้ ไม่ต้องมีสติ๊กเกอร์ไม่ต้องมีอะไรเลยครับนี่ระดับตำนานก่อสร้างครับ ดูระบบสายพานเขา ระบบโซ่ครับตรงนี้ เฮียแกบอกว่าจริงๆนี่แก ไม่เคยให้ใครมาถ่ายทำนะครับแต่ว่านี่คือว่า เป็นคนสุรินทร์ด้วยกัน สูตรแกก็ไม่หวงครับ แล้วแต่ใครจะมาดูแกก็ไม่หวง แล้วแต่ครับ ให้ความรู้แก่คนอื่นได้บุญครับเฮียแกว่าอย่างนั้นนะครับ หน้ากว้างเฮียแกบอกว่าสามเมตรสี่สิบนะครับ อลังการ ความกว้างครับ ไม่มีใครสร้างได้เหมือนแน่นอนผมว่านี่ ไม่ต้องการโฆษณาอูไม่ต้องการมีชื่อเสียงโด่งดังแต่ว่าฝีมือระดับประเทศไทย นี่ครับเฮียฉัตรชัย อยู่ที่บ้านสำโรงนะครับผมตำบลเมืองทีอำเภอเมืองสุรินทร์ หรือว่าฉัตรชัยการช่างครับ ดูบ้วนข้าวครับ อุ้มหนึ่งนี่เกือบจะเต็มหกล้อครับ แต่ก่อนอุ้มตัวนี้เป็นอุ้มสามสามตันสองร้อยนะครับ แต่นี่ตัดออกครับ มันสูงเกินก็เลยตัดออกเป็นเหลือ สองตันแปดครับ ถังอุ้มตัวนี้ เป็นรถขนาดใหญ่ครับ ยักษ์ใหญ่ในตำนานเลยว่ากันอย่างนั้นครับเจ้าของก็เป็นตำนาน ผู้สร้างรถเกี่ยวคนแรกของประเทศไทยเฮียฉัตรชัยนะครับ แกการันตีชื่อเลย ว่าแกสร้างมาก่อนเขา ลูกศิษย์แกตามหลังมาเนี่ยอย่างวิชาญการช่าง อย่างพรกินนรีนะครับ อันนี้คือลูกศิษย์แกหมดนะครับ สร้างมาด้วยกัน เป็นคนจังหวัดนครปฐมครับ มามีครอบครัวอยู่เมืองสุรินทร์ ผมว่าน่าจะมีคน หลายท่านที่รู้จักแกนะครับ ในบรรดา ชาวรถเกี่ยวข้าวครับพี่น้องรถเกี่ยวข้าว อู่ดังค่ายดังหลายๆค่ายก็น่าจะรู้จักเฮียแกดีครับ เฮียฉัตรชัยนะครับ พามาชมตำนานหน่อยวันนี้ ตำนานที่ยังเล่าขานว่ากันอย่างนั้นนะครับผม ไม่ธรรมดาครับ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ ขอลงครับ รอรอครับ สไตล์คลาสสิก แป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ อุ้มนี้ก็น่าจะสองตันแปดครับ เดี๋ยวจะเต็มหกล้อครับผม เราจะไปอีกวิ่งหนึ่งครับ ฝั่งโน้นก็จะมี ไทยพัฒนารุ่งเรืองครับตัวนั้นอุ้มสองตันแปดเหมือนกัน อยากคารมครับ จะไปอีกวิ่งหนึ่งครับ คลิปนี้ผมว่าน่าจะได้สาระความรู้อยู่ครับเพื่อนๆน่าจะได้ ข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับชมรมรถเกี่ยวของเรา นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากให้กำลังใจในช่องของผมด้วย ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ดูพอเป็นแนวทางครับ พอเป็นข้อมูลความรู้ นะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วย ในช่องของผมล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ อ่า รถเกี่ยวก็ได้ทำงานกันต่อครับ แต่ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอลาไปกับภาพนี้เลย ฉัตรชัยการช่างนะครับ ตำนานที่ยังเล่าขานเป็นคนนครปฐม มาสร้างชื่อเสียงอยู่ จังหวัดสุรินทร์ครับผม สวัสดีครับ